สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้กำลังกายภาพบำบัดนะคะ เอาขอนนะคะ มาวางไว้นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีของกินนะคะ วันนี้ไม่มี อึ๊บมือเก่ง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  หันตูดฟัด เร็วเร็วเร็วข้าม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  อึ๊บ อึ๊บมือเก่ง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 เร็ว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 ข้าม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 อึ๊บ เออเก่งเถอะเก่งเถอะลูกกับพญายเติงเก่งแล้ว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 ค่ะนี่เก่งแล้วเก่งแล้วอะมุน กายภาพบำบัดเหมือนพ่อ ศักดิ์สุรินทร์นะคะแม่แม่ อึ๊บอือ นี่นี่นี่อะไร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  อะเก่ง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  อึ๊บ โอ้โอ้โอ้บบิดสูงสูง เบอร์พุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อเพิ่นเบิ่ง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 โกงแล้ว เห็นยังอีกเบื่อได้ยับบุญอึ๊บสวยกำขึ้นละพุ่น เฮ้ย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 ท่าใดน้อยเนาะท่าใดน้อยเนาะ ไปแล้ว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 โอ้ เก่ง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 ยกขาได้สูงแล้วเก่ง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 ยกขาได้สูงแล้ว สูงเลยจะเบียงแม่สูงเลยจะเบียงแม่ เก่ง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  เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยมีของกินด้วยเก่งจังเลย เพิ่น วื้อเก่ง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  ลูกพ่อใหญ่เติงเก่งแท้มีรางวัลให้บ่น้อ รางวัลเด้อค่ะแม่แม่รางวัลคนเก่งยกขาได้แล้วพุ่นไป พุ่นเอ้ยไม่จ้องเอาอ้อยอีกอยู่ <laughs> พุ่นเฮ้ย เออนะ หลังเตะพอเติงอีกเออน่ะเออน่ะเออน่ะพุ่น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 น่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะได้ยินเสียงรถพี่อุ่นมาแล้วพุ่นพุ่น เอาแล้วเอาแล้ว ตานักเรียนอีหยังจังตาเหลียกแท้ นักเรียนตาเหลียกตัวนี้ เฮ้ยพุ่น เอายกได้ได้ยกยกขึ้นคือกันกับขาขวาได้ไหมโอ้ขาซ้ายได้ไหม ยกสูงๆคือขาซ้ายได้ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้า มา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่น มึงหุ่น เฮ้ยอืดเออเก่งแท้เฮ้ย <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นสิเศร้าหาเฮือนได้บัดหานี่อยากขึ้นรถแล้วได้นี่ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเดี๋ยวก็ได้ขึ้นเดี๋ยวก็ได้ขึ้นเดี๋ยวลาก็ได้ขึ้นอีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวลาก็ได้ขึ้น เราจะบำบัดขานะคะ ให้ข้ามขอน ไปแล้ว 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 ก็ฉลาดนะ ถึงขอนก็ข้ามสูงวับเลย <laughs> อีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วนุนตบแก้มแมบแมบแล้วนุน เอาแล้วเอาแล้ว วันนี้หนูไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่เพราะว่าหนูกลับบ้านไปนอนบ้านนะคะสองสามวันนะคะ ถึงจะได้กลับมานะคะ ดูดูพ่อแกล้งแล้วพ่อแกล้งแล้ว พี่ก็ยืนมองเฮ้ยเฮ้ยเอาข้ามมาข้ามมาข้ามมา เอาแล้วพี่มาแล้วข้ามมาเออข้ามมาพี่ก็มาแล้วเออ ไม่อยากเดินคนเดียวอยากให้พี่ ไปไปพี่อ้นก็มาแล้วมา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  ฉลาดฉลาดฉลาดแจมโกง ขามได้กะทำท่าขามบ่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ่น ปุ่น ปุ่นดูดูเขาโชว์โชว์ใหญ่เลยกลัวแม่ไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ่นปุ่น โอ้เก่ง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 ท่านี่เก่ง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 เฮ้ยปุ่นปุ่น ต้องทำทุกวันนะพ่อต้องทำแต่อูดอ่ะเอออึ๊บมืออึ๊บปุ่นเฮ้ยเฮ้ยมักย่อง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  ปุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมักย่องมักย่อง เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทำได้แล้วทำได้แล้วใส่ตูดหน่อยทำได้แล้วใส่ตูดหน่อย โอ้ลูกไม่ใส่พ่อก็ไม่ยอมใส่เนาะ เออ มีการได้เน็บง่าพร้อมได้พุ่น ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ เฮ้ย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 ใส่ตูดแล้วบอกให้ใส่ขาไม่ได้ใส่ตูด <laughs> ออกงานแล้วทำไม่ได้เออทำไม่ได้เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือหน่อยหมุนอีกหมุนหน่อยหมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะขับด้วยขับด้วย สวัสดีจ้า